สวัสดีครับ วันนี้ต้องสิพามาซิมเมนูเด็ดๆนะครับ บอกเลยนะครับว่าแซ่บมากครับเป้าไปเบิ่งวิธีการทำแล้วก็มาเบิ่งแนวกินแซ่บๆนำกันครับ ไป มาเบิ่งเชฟเฮาครับ เพิ่นสินำวัตถุดิบชั้นเลิศนะครับพุ่นนะครับ เป็นแป้งหอมนมสดนะครับ ลงเตาเลย แล้วก็ใส่แป้นหมุนนะครับ หมุนให้ทั่วเตาเลยเด้อครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ นี่ครับแล้วเชฟก็สิทาเนยนะครับ ทาเนยให้ทั่วเลย อืมหอมเลยครับพุ่นนะครับ แล้วก็เชฟก็สินำวัตถุดิบชั้นเยี่ยมนะครับลงเตาครับ นี่ครับ อันนี้สิเป็นไข่ก่อนนะครับ แล้วก็มีปูอัดไส้กรอกด้วยนะครับ อ่าครับ เบิ่งครับ เชฟก็สินำพริกเผานะครับ เอาใส่เลยนะครับ นั่นครับ ตามด้วยหมูหยองนะครับ อ่า เห็นบ่ครับ หอมน่าทานมาก อืม แล้วก็ราดด้วยมายองเนสนะครับ อืม นี่ครับ ตามด้วยซอสพริกครับ อืม นี่ครับ สีสันน่าทานมากครับ อืม เสร็จแล้วครับ รสพริกเผาหมูหยอง น่าทานมากครับ อืม อ่ะครับ แล้วก็รสปูอัดไส้กรอกหนังกรอบครับ อืม สุดยอดครับ มีแต่รสแซ่บๆเลยครับ ส่วนครับ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟเลยครับ อืม นี่ครับ ลูกค้ามาอุดหนุนเยอะเลยครับ อืม เป็นไงครับ อือหือ อร่อยมากครับ อืม <laughs> นี่ครับ มาเบิ่งครับว่าเชฟสิเฮ็ดรสหยังครับ พู้นครับ เชฟหมุนงามๆครับ แป้งสวยมากครับ พู้นนะครับ นะครับ ครับ เชฟก็จะทาเนยครับ อืม หอมมากเลยครับ ตามด้วยปูอัดครับ ปูอัดเนื้อเน้นๆเลยครับ เยอะมากครับ อื้อหือ <laughs> ใส่เต็มเตาเลย พู้นนะครับ อ่า ตามด้วยไส้กรอกนะครับ พู้นนะครับ ไส้กรอกก็เนื้อเน้นๆเหมือนกันครับ อื้อหือ สุดยอดครับ สุดยอด แล้วก็ราดด้วยมายองเนสนะครับ อืม สีสันหน้าตาน่าทานมากครับ ตามด้วยซอสพริกครับ เด็ดมากครับ รสนี้เด็ดมากครับ เสร็จแล้วครับ รสปูอัดไส้กรอบหนังกรอบ สีสันหน้าตาน่าทานมากครับ ทุนครับ สุดยอดมากครับ อ่าครับ มาชิมครับเป็นไงบ้าง อือหือ อร่อยมากครับ อร่อยมาก อร่อยมาก นี่ครับ มาเบิ่งอีกครับว่าเชฟสิเฮ็ดรสอะไรอีกนะครับ ถ้าเบิ่งนำกันเด้อครับ นะครับ ทาด้วยเนยก่อนให้เพิ่มความหอมนะครับ ใส่วัตถุดิบชั้นเยี่ยมของเราลงไปครับ เป็นฮอทดอกนะครับ อ่า อีกเตาหนึ่ง ทาด้วย นูเทลล่านะครับ แล้วก็ใส่ฝอยทองนะครับ เป็นไงครับ อื้อหือ เนื้อเน้นๆเลยครับ คุณนะครับ อ่าครับ แล้วก็ใส่กล้วยลงไปครับ อื้อหือ ราดด้วยช็อกโกแลตนะครับ สุดยอดเลยครับ รสนี้ครับ แล้วก็ตามด้วยนมข้นนะครับ อื้อหือ เด็ดมากครับ อื้อหือ ยังมีอีกครับ ใส่โอวัลตินอีกครับ อื้อหือ บอกเลยครับว่ารสนี้แซ่บมากเลยครับเนี่ย ปะติโท เชฟสุดยอดมากครับ เสร็จแล้วครับ รสนิวเทลล่ากล้วยฝอยทองโอวัลติน พร้อมเสิร์ฟครับ คุณนะครับ มาเบิ่งมาซูมไกลๆเลย สุดยอดครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ อือหือ มาเบิ่งรสนี้คือกันครับ รสนี้ก็เด็ดคือกันเด้อครับ นี่ครับ ใส่เนยถั่วนะครับ แล้วก็ตามด้วยกล้วยโอวัลตินนะครับ นี่ครับก็สิมีเยลลี่ด้วยนะครับ คุณนะ เนื้อเน้นๆอีกแล้วครับ สุดยอดมากครับ แล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตนะครับ เสร็จแล้วครับ รสเนยถั่วกล้วยเยลลี่โอวัลติน พร้อมเสิร์ฟครับ อือหือ นี่ครับ นี่ครับ เชฟอารมณ์ดีมากครับ เป็นกันเองครับ อ่า นี่ครับ แป้งกรอบมาก คุณนะครับ ลูกค้ากำลังทยอยมาอุดหนุนครับ ถ้าใครแวะผ่านมาอุดหนุนได้ที่เคหะร่มเกล้าลาดกระบังนะครับ นี่ครับ แม่ค้าใจดีเป็นกันเองมากครับ นะครับ ลูกค้าก็เยอะมากครับ เป็นแป้งที่กรอบมากเลยนะครับ เป็นแป้งนมสดนะครับ นี่ครับ มาเบิ่งรสนี่ครับ อือหือ เนื้อเน้นๆอีกแล้ว อือหือ นี่ครับ ใส่ซอสพริก อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ เป็นรสพริกเผาไข่ปูอัดฮอทดอกครับ อือหือ นี่ครับ เนื้อเน้นๆครับ สุดยอดครับ เชฟเพิ่นก็ยิ้มตลอดเลยครับ นี่ครับ รสนี้ก็เด็ดเหมือนกันนะครับ มาเบิ่งครับ นี่ครับ สิเป็นรสไข่แฮมนะครับ เบิ่งครับ อันนี้ก็เนื้อเน้นๆอีกแล้วครับ สุดยอดมากครับ ลูกค้าก็เยอะครับ แม่ค้าก็เป็นกันเอง อารมณ์ดีมากครับ นี่ครับ มาเบิ่งรสนี้ครับ ใส่พริกเผานะครับ ตามด้วยไข่ปูอัดเน้นๆนะครับ แล้วก็จะมีหมูหยองนะครับ อือหือ ราดด้วยซอสพริกนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ มาดูรสนี้ครับ รสไข่ฮอทดอกปูอัดนะครับ รสนี้ก็แซ่บเหมือนกันนะครับ อือหือ พุ่นนะครับ ครับ มาชิมด้วยกัน อืม อร่อยมากครับ แซ่บเด็ดมากครับ อร่อย อร่อย นี่ครับ แป้งกรอบมากครับ น่าทาน น่าทานมากครับ นี่ครับ มาดูรสนี้ครับ เราก็ใส่วัตถุดิบชั้นเยี่ยมของเราลงไปเหมือนเดิมครับ เป็นพริกเผาตามด้วยหมูหยองครับ นี่ครับ เน้นๆเลย แล้วก็ปูอัดครับ ใส่แฮมลงไป อื้อหือ ราดด้วยมายองเนสนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสพริกครับ เสร็จแล้วครับ รสพริกเผาหมูหยองพร้อมเสิร์ฟครับ เสร็จแล้วครับ อือหือ เบิ่งครับ น่าทานมากครับ นี่ครับ มาทานด้วยกันครับ แป้งกรอบอร่อยมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ